โสมพลัสคัดสรรส่วนผสมที่ดีที่สุดโสมเกาหลีสกัดแท้ 100% และรางวัลการันตีความอร่อยระดับสากล หอมน้ำผึ้งอร่อยมากจึงดื่มทุกวันบำรุงสายตาด้วยวิตามิน A บำรุงสมองด้วยวิตามิน B12 สูงอ้าวพี่ๆน้องๆลองดูเป็นยังไง
อร่อย
ที่ดี
ชัดแจ่ม และดีจริง
ไลฟ์แบบสดชื่น
โสมพลัสอร่อยดีมีแรง10 บาทต้องโสมพลัส
นายบรรเจิดกลิ่นจันทร์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1เป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการและแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำเสนอผลการดำเนินงานของสถานศึกษามหกรรมคุณภาพการศึกษา PBN 1 ณ โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาลูกจ้างตลอดทั้งผู้สนใจมาร่วมงานเป็นจำนวนมากโดยก่อนเข้าร่วมงานมีการตรวจวัดอุณหภูมิและดำเนินการตามมาตรการด้านสาธารณสุขอย่างเข้มงวดเพื่อเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา 2019 หลังเสร็จงานสร้างความพึงพอใจและประทับใจในกิจกรรมที่เกี่ยวข้องเตรียมประกาศย้ำความสำเร็จในความร่วมมือร่วมใจพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียนกลุ่มโรงเรียนและสำนักงานด้วยการเปิดป้ายประกาศเป็นพื้นที่คุณภาพ PBN 1 เกียรติยศแห่งความภาคภูมิใจในวันจันทร์ที่ 29 มีนาคม 2564 ทั้งนี้ก่อนเริ่มงานผู้เข้าร่วมประชุมและผู้เข้าร่วมกิจกรรมได้ลงทะเบียนที่บริเวณทางเข้างานณหอประชุมใหญ่หรืออาคารศูนย์พัฒนาศักยภาพการศึกษาและอาชีพโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์โดยได้รับสมุดบันทึกการเข้าร่วมมหกรรมคุณภาพการศึกษา PBN 1 ทั้งนี้ได้มีการตรวจวัดอุณหภูมิและรับเจลล้างมือทุกคนจากนั้นมีการแสดงของวงดนตรีโฟกซองจากโรงเรียนบ้านยาวีห้วยโป่งพิธีกรได้กล่าวรายละเอียดของงานได้แก่ที่มาวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมกำหนดการรูปแบบการจัดกิจกรรมสถานที่ที่ใช้ในการจัดกิจกรรมตำแหน่งบูธนิทรรศการของกลุ่มโรงเรียนแนวทางการเข้าร่วมงานให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมประเมินผลการจัดกิจกรรมตาม QR Code ที่แจกให้จากนั้นได้มีการเชิญคณะกรรมการผู้บริหารสถานศึกษาและผู้เข้าร่วมกิจกรรมเพื่อเตรียมพร้อมเริ่มกิจกรรมในพิธีเปิดโดยพิธีเปิดนายบรรเจิดกลิ่นจันทร์ผู้อำนวยการสพป.เพชรบูรณ์เขต1เป็นประธานมีคณะกรรมการกตปนสพป.เพชรบูรณ์เขต1ประธานกลุ่มโรงเรียนทั้ง14กลุ่มโรงเรียนมีนายพินสงประเสริฐผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาเป็นผู้กล่าวรายงานการจัดกิจกรรมหลังจากกล่าวเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการมหกรรมคุณภาพการศึกษา PBN 1 แล้วประธานตีฆ้อง 3 ครั้งเพื่อเปิดงานมหกรรมคุณภาพการศึกษา PBN 1 และถ่ายภาพร่วมกัน จากนั้นประธานในพิธีประธานกลุ่มโรงเรียนทั้ง 14 กลุ่มโรงเรียนและแขกรับเชิญลงจากเวทีและนั่งอย่างตำแหน่งที่ได้เตรียมไว้เพื่อรับชม VTR ประชาสัมพันธ์งานมหกรรมคุณภาพการศึกษา PBN 1 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 ต่อด้วยการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านโตกในชุดการแสดงคีตะมวยไทยและการมอบรางวัลให้กับนักเรียนที่แสดงวงดนตรีโฟกซองของโรงเรียนบ้านยาวีห้วยโป่งการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบ้านโตกในงานได้มีการนำเสนอผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โดยตัวแทนของโรงเรียนของกลุ่มโรงเรียนต่างๆนำเสนอตามลำดับตั้งแต่ลำดับที่1ถึง15โดยเป็นการนำเสนอตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต1กลุ่มโรงเรียนละประมาณ 7 นาทีสร้างความตื่นตาและความประทับใจในการดำเนินงานให้แก่คณะกรรมการและผู้ร่วมงานเป็นอย่างยิ่งหลังจากจบการนำเสนอแล้วในช่วงรับประทานอาหารกลางวันได้มีการแสดงดนตรีโฟกซองของโรงเรียนบ้านโนนตะแบกสำหรับในช่วงบ่ายเป็นการประเมินบูธนิทรรศการของกลุ่มโรงเรียนทั้ง 15 กลุ่มโดยคณะกรรมการประเมินบูธนิทรรศการของกลุ่มโรงเรียนสพป.เพชรบูรณ์เขต 1ซึ่งประกอบด้วยผู้อำนวยการสพป.รองผู้อำนวยการสพป.และผู้อำนวยการกลุ่มงานในสพป.โดยมีคณะครูที่เข้าร่วมงานได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้เข้าเยี่ยมชมบูธนิทรรศการและรับการประทับตราลงในสมุดบันทึกการเข้าร่วมมหกรรมคุณภาพการศึกษา PBN 1 ของผู้ชมนิทรรศการซึ่งจะได้นำไปแลกเกียรติบัตรตามจุดที่กำหนดในหอประชุมหลังจากคณะกรรมการประเมินบูธนิทรรศการของกลุ่มโรงเรียนทั้ง 15 กลุ่มแล้วได้ส่งผลคะแนนให้กับคณะกรรมการประมวลผลจัดทำเกียรติบัตรโดยในช่วงเวลาประมาณ 16 นาฬิกาเศษพิธีกรได้เชิญนายบรรเจิดกลิ่นจันทร์ขึ้นบนเวทีเพื่อมอบเกียรติบัตรการนำเสนอเบสตามประกาศผลการนำเสนอเบสของกลุ่ม 1-15 ผู้อำนวยการสพป.เพชรบูรณ์เขต 1ได้มอบเกียรติบัตรตามลำดับจากนั้นได้กล่าวขอบคุณผู้เกี่ยวข้องในการจัดงานจนทำให้งานประสบความสำเร็จด้วยดีและแจ้งว่าจะมีการประกาศความสำเร็จร่วมกันอีกครั้งด้วยการเปิดป้ายพื้นที่คุณภาพ PBN 1 ในวันจันทร์ที่ 29 มีนาคม 2564 ต่อไปและได้กล่าวปิดงานมหกรรมคุณภาพการศึกษา PBN 1 ในช่วงเวลาประมาณ 16:40 น.โดยในการจัดงานดังกล่าวนั้นได้มีการถ่ายทอดสดทาง Facebook Live ของกลุ่มสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 1 และเครือข่ายประชาสัมพันธ์สพป.เพชรบูรณ์เขต 1 ด้วยและมีการสัมภาษณ์ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทำให้รับทราบถึงความสำเร็จและความประทับใจต่างๆในการจัดงานในครั้งนี้